จบไปแล้ว วันนี้ผมจะเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ คู่ใจคันนี้ จะเดินทางไปหาที่นอน หาที่กางเป กางเต็นท์ ที่แคมปิ้ง เปลี่ยนบรรยากาศที่นอนครับ แล้วก็ระหว่างทางมีตรงไหนเที่ยวก็จะแวะเที่ยวไปด้วย แล้วติดตามชมครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะฮะ
ใช้ชีวิตนี้ให้มันโคตรเจ๋งหันหลังให้เรื่องที่มันโคตรเซ็งร้อยเรียงเรื่องราวให้มันเป็นเพลง Yeah. โลกใบนี้นั้นกว้างใหญ่ไพศาลฉันยังต้องการจะออกไปค้นให้ได้เรียนรู้ในความเป็นคน ดวงอาทิตย์ยังส่องแสงมาแสงขอบฟ้ายังอยู่แสนไกลและตัวฉันยังคงต้องไป
ไปเที่ยว ไปกิน ไปถ่าย
บนท้องฟ้ายังมีแสงดาวมีเรื่องราวต่างๆมากมายเก็บเอาฝันที่มันเรียงราย
ตอนนี้ถึง ฐานปฏิบัติการ ตำรวจตระเวนชายแดนห้วยคอกหมูแล้วครับ ตรงเนี้ยเป็น ลานจอดฮอแล้วก็เป็นจุดชมวิวที่มองออกไปเนี่ย นู่นเลยเห็นไกลมากสวยงามมาก เช้านะถ้าโชคดีก็อาจจะเจอทะเลหมอกนะครับ ครัวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ
<laughs> แล้วอย่างนี้แหละ
อ่า
ธรรมดา
ชีวิตตชดนะ
ทำได้ทุกงาน
เราก็เข้ามาบุกบัวบุกบุกครัว
ไม่เป็นไร
เจ้าหน้าที่เลย
โอ้ยมาได้
บังเอิญรู้จักรุ่นพี่ที่มาประจำอยู่ที่นี่ด้วย เป็นคนบ้านเดียวกันอีก ตอนนี้ผมอยู่ตรงจุดชมวิวนะครับ เป็น ฐานปฏิบัติการนายร้อยตชดหนึ่งสามเจ็ด ก็สุดเขตแดนสยามพอดี นะครับ ฝั่งทางโน้นก็เป็นฝั่งพม่าแล้วนะ อ่ะไม่ไหวแล้ว คือตอนนี้ลมแรงมากขนาดยืนก็ยังจะตัวจะปลิวไปตามลมเลย สู้แรงลมไม่ได้คือแล้วอากาศมันก็เย็นด้วย ลมแรงมากคืนนี้สงสัย ต้องแย่แน่ เดี๋ยวก่อนจะกลับเนี่ยผมจะเก็บฟืนครับ ฟืนเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อไป อ่าไปก่อไป ก่อไฟเพื่อทำอาหารตอนเย็น นะ ก็เก็บตามพวกเศษไม้เศษกิ่งไม้ที่มันตกอยู่ตามพื้นดินนี่แหละครับ เดี๋ยวจะจัดแจงกลางเปหาที่หลับที่นอน เดี๋ยวพอมืดค่ำแล้วเดี๋ยว จะยุ่งเพราะว่าไฟไม่ค่อยมีนะ เนี่ยอันนี้คือเป็นเปมีต้นไม้สองต้นเราก็นอนได้ละ สบายด้วยกันยุงได้ด้วย
โอเคนะพูดถึงต้องแบก
ถึงเวลาทำอาหารกินแล้วครับ อาหารง่ายๆบ้านๆ ไม่ต้องอะไรมาก นี่ อาหารสำเร็จรูปอะที่มันมีขายทั่วไปตามท้องตลาดอะ มีเพื่อนมาแจมด้วย ตอนแรกคิดว่า มันไม่มา ตอนแรกมันบอกว่าจะมาแล้วแบบ แล้วมันก็หายไปเลย แล้วสุดท้ายมันก็มาเซอร์ไพรส์เรา แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า มันจะนอนหรือเปล่าก็ไม่รู้คืนนี้
<laughs>
จะลงไปหาปูหากบข้างล่างก็ไม่ไหวนะ
วันนี้ก็วันที่หนึ่งสิงหานะครับ เพื่อนเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาช่วงนี้อาจจะทางจะ ขึ้นยากนิดหน่อยนะครับเพราะโดนน้ำเซาะนะครับช่วงนี้ฝน ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอ่าเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาควรมีทักษะหน่อยนะครับผม
นี่พี่ไม้พี่ไม้ พี่ไม้มาช่วยก่อไฟแล้วก็ช่วยทำอาหารให้ <laughs> อาหารอย่างนี้ไม่น่ายาก <laughs> แต่ก่อไฟยาก
เอามองเห็น
กินแบบไหนอยู่ที่ไหนก็ได้ นอนง่ายๆนะครับ
อย่างผมเนี่ยครับนอนวันนี้ก็ หมอนเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับเพื่อนๆรองเท้าผ้าใบเนี่ยเราเนี่ยนะครับ หนุนหัวนะครับก่อนหนุนหัว คุณก็เอาพลาสติกนะครับสะอาดสะอาดคลุมไปหน่อยครับ นี่ครับ
มึงก็ง่ายเกิน <laughs> ไอ้เหี้ยรองเท้าแม่งของต่ำเลยสัตว์มือหนุนหัว ไม่ถือใช่ไหม
ไม่ถือไม่ถือ เพื่อนของเจ๋งก็เป็นแบบนี้กันทุกคนนะครับ
เอาละครับ ก็ กินอาหารมื้อเย็นกันไปเป็นที่เรียบร้อย อาหารมื้อพิเศษมาก กับบรรยากาศที่เกินคำบรรยายฮะ คือแบบ อาหารหลักสิบบรรยากาศหลักล้านก็ซื้อไม่ได้ฮะ จริงๆ ก็เดี๋ยวสำหรับค่ำคืนนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวก็คงต้องแยกย้ายกันเข้านอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมี พาไป ที่ที่ไม่มีใครเคยไปก็ได้ สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ